สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านมาดามแจ๋วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพาพี่น้องเข้ากรุงเทพเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาฮอดกรุงเทพตอนบ่าย2โมงเบิ่งบรรยากาศข้างทางนำกันพี่น้อง หิวข้าวแล้วพี่น้องมาหาเลาะกินของกินเนาะค่ะเนาะพาเบิ่งบรรยากาศเนาะหน้าห้างพี่น้อง ก็สิมีตลาดนัดค่ะ ไปย่างตลาดนัดกันพี่น้องมื้อนี้ว่าเราสิได้อิหยังกันแหน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะหน้าห้างอยู่แถวนี้ก็เป็นถนนรัชดาภิเษกนะคะ แถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายพี่น้องมีห้างมีร้านหลายเนาะค่ะเนาะยามมื้อแลงเราก็มาย่างตลาดกันค่ะ คนก็สิมาขายของกันหลายเยอะแยะเลยค่ะ มาดามแจ๋วมักกรุงเทพแบบนี้ล่ะค่ะ หิวก็แวะเด้อพี่น้องเด้อกินอาหารเกาหลีกันค่ะแซ่บๆพี่น้องจ๋าราคาก็บ่แพงเนาะ300กว่าบาทพี่น้องกินเป็นบุฟเฟต์ไปเลยค่ะสิกินอิหยังเนาะค่ะเนาะ อันนี้ล่ะค่ะเสน่ห์ของเมืองไทยเราเลยค่ะ ข้าวอิ่มแล้วพี่น้องจ๋าย่างเลาะบัดตานี้หาซื้อของพี่น้อง
เดินตลาดกันค่ะ
เราสิได้อิหยังแหน่ ย่างมาเบิ่งบรรยากาศตลาดกับมาดามแจ๋วเด้อพี่น้องเด้อเป็นตลาดตอนกลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะเนาะแสงสีสวยงามอีกมุมหนึ่งของถนนรัชดาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวกรุงเทพนำมาดามแจ๋วพี่น้อง ค่ะย่างกันเราสิได้หยังแหน่มื้อนี้ ค่ะเชิญชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วแหน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็คือเบาๆเอาบรรยากาศของกรุงเทพมหานครตอน ค่ำคืนมาฝากกันเนาะเป็นอีกมุมหนึ่งของถนนรัชดาภิเษกเนาะแถวนี้ก็ฮู้ดีมีสถานบันเทิงเริงรมย์หลายพี่น้องเนาะ บาร์เหล้า อ้าวอาบอบนวดอิหยังก็ว่ากันไปเยอะแยะพี่น้อง ค่ะ ตามมาเบิ่งบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนเนาะค่ะผู้ใดที่บ่ได้เข้ากรุงเทพคือมาดามแจ๋วเนาะค่ะเป็นเด็กบ้านนอก ค่ะก็มาเดินเที่ยวเบิ่งกันค่ะพี่น้อง แถวนี้ก็เป็นใกล้ๆหม้องพักเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่แหละค่ะบ้านเราของกินหลายพี่น้องมาดามแจ๋วมักหม้องนี้ล่ะค่ะ ตามมาเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
Les pieds de Madame Dior.
คลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ